Arome starts recording.
ผู้หญิงวิ่งอายเขาจะจอดตรงที่เราจอดนั่นแหละ
อืม ทำไมไม่ออกชิดขวาเลยได้ไงมอไซค์
อืม
มึงไม่ออกกูก็ไม่กล้าออก
กลัวเขาจะเบียดเราอะ
เราออกเราก็ออกซ้ายได้เนี่ย ไปได้ยังพี่ เออไปที่เถอะ
ดูจนเลนสามเลยมั้งเนี่ย
นั่นน่ะดิ มันอยากจะชิดขวาเลยไง
บ้ายังไงก็ทัน
อืม
โอ้โหทางออกมาอยู่ตรงนู้น
ใช่ไง
โอ้โห เขายังไม่ชำนาญ ขับแบบนี้อันตรายกว่าอีกเนาะ ดูแบบว่าข้างหน้าไม่ดูแล้วอะหันมายันข้างหลังอะ น่ากลัว